เปิดข่าวเด่นเจาะประเด็นดัง
นะครับว่าด้วยเรื่องของภาษีที่ดินนะครับว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะไปพูดคุยกับท่านปลัดกระทรวงการคลังท่านรังสรรค์ศรีวรศาสตร์สวัสดีครับท่านปลัดรังสรรค์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
กับเรื่องความคืบหน้าเรื่องภาษีที่ดินไม่ทราบตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
เรื่องภาษีที่ดินอ๋อตอนนี้เราก็เราก็เตรียมการอยู่นะครับ เพราะเราจะ
กับ
ค่ะ
ให้ทางกรมธนารักษ์เนี่ย ทำเตรียมเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับ ราคาประเมินนะครับ
กับ
อืมค่ะ
ราคาประเมินสามสิบล้านแปลงนะครับ
กับ ฮะคิดว่าจะนำเข้าสู่การพิจารณาของครม.ได้สักช่วงไหนครับท่านครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมครับ
กับ
ค่ะ
ฮะแต่แต่ตอนนี้ยังยังยังอยู่ในช่วงการประเมินเรื่องของที่ดินอยู่นะครับ
อยู่ช่วงอยู่ให้กรมธนารักษ์ทำราคาประเมินที่ดินนะครับ
ครับ
อืม ค่ะ
พอจะพูดถึงนะครับเนื้อหาสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้บ้างได้ไหมครับว่ามันจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรครับ
ก็ ก็เดี๋ยวให้ให้ผ่านให้สนชอะไรเรียบร้อยก่อนดีกว่านะครับ
ครับ
อืม ค่ะ
ในส่วนของพรบฉบับนี้จะมีผลกระทบอะไรกับผู้ถือครองที่ดินเยอะๆไหมครับท่านครับ
ก็คือถ้าคนใครที่มีถือครองทรัพย์สินเยอะๆนะอันนี้ก็ก็ต้องมีการที่จะต้องชำระภาษีให้ค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
เพราะเราก็ไม่อยากให้ใครที่ไปถือครองที่ดินโดยไม่ทำประโยชน์นะครับ
ครับ
ค่ะ
คืออันที่รายละเอียดยังไม่อยากพูดเลยให้ผ่านทาง
อ่า ครับผมนะฮะ
ค่ะ
ครม.
ครับ
แล้วก็ผ่านทาง
อ่า
สนชก่อนนะครับ
ครับ
ก็อาจจะมีการ
มา ครับ
อะไรแล้วแต่
อ่า เรื่องของแพ็กเกจการกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ทราบว่าดำเนินการเป็นอย่างไรบ้างครับท่านครับคืบหน้าอย่างไรฮะ
ครับเรื่องเรื่องแพ็กเกจ การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย ทางกระทรวงในในความรับผิดชอบของกระทรวงการคลังนะครับ
ครับ
ก็ได้ทำไปไปเยอะแล้วนะครับได้ทำไปเยอะแล้วตอนนี้ก็เหลือการขับเคลื่อนนะครับ ตั้งแต่
ครับ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับเราก็ได้ให้แบงก์ เฉพาะกิจของเรานะปล่อยสินเชื่ออะไรลงไป ในด้านชาวนาแล้วก็มีการให้ เงินอุดหนุนนะฮะไปนะครับเกษตรกร
ครับ
ต่างๆนะครับแล้วก็ในเรื่องการหน่วยราชการเนี่ยจัดซื้อจัดจ้างอะไรต่างๆทางกรมบัญชีกลางซึ่งเป็นการกลางเนี่ยก็ได้มีการผ่อนคลายกฎระเบียบอะไรต่างๆให้ทำอะไรให้สะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ก็คิดว่ามาตรการต่างๆเนี่ยเราก็เราก็ได้ได้ได้ผ่อนคลายไปเยอะแล้วนะครับ
ครับ ทางด้านของเรื่องของการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการนะครับที่หลายคนมองว่าเอ๊ะนะครับไม่มันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงตรงนี้ในส่วนของปลัดกระทรวงการคลังท่านรังสรรค์มองยังไงครับว่าเอ๊ะมันเข้าที่เข้าทางหรือเปล่าหรือมันจะช่วยอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
คืออันนี้เรื่องเรื่องเรื่องการ การขึ้นเงินเดือนข้าราชการเนี่ยทางทางทางกพเป็นผู้นำเสนอ
ครับ
ไปนะครับ
ฮะ
ทีนี้ว่าถามว่าในแง่ของกระทรวงการเนี่ยมันจะกระตุ้นไหม
ครับ
ในเมื่อมีมี มีการเพิ่มรายได้เม็ดเงินให้กับ ข้าราชการข้าราชการก็ต้องนำเงินเนี่ย ไปใช้สอยนะครับก็เป็นส่วนใหญ่แล้วก็เป็นการเพิ่มให้กับผู้น้อยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ฮะครับครับในส่วนที่ดูที่ท่านดูแลรับผิดชอบอยู่ตอนนี้มีอะไรความมีความคืบหน้าอะไรที่จะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมและผู้ฟังได้ติดตามการทำงานของกระทรวงการคลังว่าคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไรในภาวะช่วงของการปฏิรูปการเมืองอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับคือคือมาตรการกระตุ้นอะไรต่างๆเนี่ยเราได้ออกมาตรการไปไปหลายมาตรการแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นการที่ว่า หน่วยส่วนราชการต่างๆจะขับเคลื่อนครับ จะขับเคลื่อนจะขับเคลื่อนก็คือไปทำการจัดซื้อจัดจ้างการเบิก
ค่ะ
การเบิกจ่ายมาให้รวดเร็วนะครับ
ครับ
อันนี้ แต่จริงๆระบบเศรษฐกิจเราจะพึ่งภาครัฐอย่างเดียวก็ไม่ได้
ครับ
ครับเพราะภาครัฐเนี่ยงบงบประจำงบลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยมันแค่ ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ
ครับ
แค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้มากทีนี้โครงการเราคิดว่าให้กับโปรเจกต์ทั้งหลายเรื่อง infrastructure ของของกระทรวงคมนาคมนะครับที่ว่าโครงการรถไฟฟ้าการตัดถนนหนทาง รถไฟทางคู่อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ผมคิดว่าถ้าสามารถที่ ดำเนินการได้เร็วครับมันก็จะช่วยเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างอย่างมากนะครับ
ครับ
ค่ะ
ฮะครับ เอาละครับวันนี้รบกวนเวลาของท่านเพียงเท่านี้ก่อนวันนี้ขอบพระคุณมากครับท่านปลัดรังสรรค์ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะท่านคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณรังสรรค์ศรีวรศาสตร์ค่ะ ปลัดกระทรวงการคลังค่ะ
เปิดข่าวเด่นเจาะประเด็นดัง